28 กันยายน พวกซอมบี้ได้ยึดเมืองไว้หมดแล้ว อย่างไรก็ตาม ฉันยังมีชีวิตอยู่ โอ้ยแค่นี้คันๆนะแก เข้ามาให้หมดแม่จะยิงไม่เลี้ยงเลย ตาย ระเบิดตายไปซะ กินแท่งเหล็กไซโง่แดกจรวดไซหนอละเป กบกินชานะ มึงพูดเป็นแต่สตาร์เหรอแม็กนัมไปเลยไอ้สัส โอ้ยสตาร์กูตาย แกอยากได้ดาวเหรอฉันก็จะให้ดาวแกเอง แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้นฉันนั่งเมากัญชาอยู่ในห้องพิว พิว พิว เอาล่ะครับก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับด้วยนะครับ ที่ทำให้ผมได้มาพากย์นรกคลิปแรกนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ Ferfeed TV ด้วยนะครับสวัสดีครับ